อยู่ไหนเลิกงานตั้งนานละทำไมยังไม่ถึงบ้านงานเพิ่งเสร็จจะกลับแล้วมึงอย่ามาตอแหลกูเป็นผัวมึงนะกูเป็นหัวหน้าครอบครัวนะเว้ยมึงเป็นเมียอย่ามาขึ้นเสียงกับกูทำไมจะขึ้นเสียงกับมึงไม่ได้ก็กูตกใจอะดิ มึงก็พูดดีๆอย่าตะคอกอย่าขึ้นเสียงคุยกับกูดีๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วเนี่ยเออมึงตะคอกกับกูตกใจอ่ะ โอ้โหแม่งโคตรน่าสงสารเลย พอคนขวัญอ่อน มึงเป็นผัวเป็นนักโทษเนี่ย ก็ปกติดีทำไมลูกค้าถึงไม่ยอมจ่ายเงินทีมงานผมลูกน้องผมทำงานเหนื่อยกันแทบตายเลยนะนั่นสิครับ โทษนะฮะ จะมีทำอะไรประตูอย่างเงี้ย มึงคิดสภาพมึงนั่งอยู่อะแล้วก็เดินผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมามึงกล้าขี้ไหม เหนื่อยใจว่ะ คอมโบเลย จัดไปฮะ เจ้าของบ้านไม่ยอมจ่ายเงินเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนทำงานมาทั้งวันทำไมคนเราถึงไม่รู้จักคำว่ารับผิดชอบกันนะงง อะไรอะไรมันก็แพงให้ยุคนี้ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดฮะ อย่าเคี้ยวนะฮะติดคอ เน้นเลียว โถ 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 เข้าใจละ ผมรู้คุณก็เป็นนะ ก็ไม่เสมอไปลองแป๊บนึงนะแป๊บนึง เออใช่ว่ะ เอาคุณลองคุณลองอ่ะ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 คุณลองใช่ไหมอ่ะอ่ะบอกผมด้วยอ่ะแล้วคอมเมนต์เลยอ่ะสาวๆไม่ต้องสาวๆไม่ต้องสาวๆสาวๆให้ดูอยู่ไม่ต้องไม่ต้อง